หลวงพ่อคล้ายหรือว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ท่านเป็นกิอาจารย์ที่ว่ามีวาจาเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนะคะ วัตถุมงคลต่างๆของท่านได้รับความศรัทธาความเคารพเลื่อมใสกันเป็นอย่างมากค่ะ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อคล้ายก้นอุของวัดกรูด อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ ลักษณะเด่นของ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายหรือว่าหลวงพ่อคล้ายวัดกรูดเนี่ยนะคะ จะมี รอยฝังเข็มนะที่เห็นได้ชัดอยู่ที่ ข้างองค์พระด้านซ้ายค่ะ นี่ทางด้านหลังขององค์พระนะคะ จะเห็นรอยชัดๆเลยให้ดูกันนะคะ ใครที่ดูตำหนิหล่อโบราณของพ่อท่านคล้ายออกที่วัดกรูดอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น พ่อท่านคล้ายหรือว่าหลวงพ่อคล้ายได้นำไปแจกที่วัดสวนขัน เหมือนกันค่ะสำหรับด้านล่างนะคะ ที่เห็นเด่นชัดนี่ก็จะเป็นอุนะคะ เป็นอุขวางนะคะ